ซื้อของ
คาปิบาร่า ยบยบครับพี่น้อง เช้าวันที่สองอากาศสดใส สดชื่น เย็นสบายเลย แม่ฉันมันเด็กญี่ปุ่น คิมิโนโตะโกนะโน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
ตัวเล็กตัวน้อยมากเลยอ่ะ
เอวบางร่างน้อยดูพุงฉันสิ
ไหน อุ้ยเอวยี่สิบสอง
เอวยี่สิบสอง
อืม
คอสามห้า
<laughs> เอวยี่สิบสองแต่คอสามสิบห้างงมากเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะมาซื้อข้าวปั้นให้พี่ชายนั่นเองค่ะ ไม่ยอมตื่นไปกินข้าวที่โรงแรม แล้วมาฝากนี่ ให้ซื้อข้าวปั้นไปให้มันอีก ชั่ว <laughs> นี่เราออกมาจากลอสันพร้อมกับอ่าขนมปังสองก้อนนะคะว้ายตอนนี้เรากำลังจะจอดฉันกำลังจะเลี้ยวแม่ <laughs> แม่ก็เซลฟี่แล้วก็จะชนอยู่นะคะตอนนี้ด้วยความที่เฟียสเฟียสกีมาถึงญี่ปุ่นกับแม่สองคน เมื่อกี้เกือบไม่ได้กลับไทยละ <laughs> แม่ฉันอยู่อย่างเงี้ยเธอ ดูสิเซลฟี่ไม่อยู่เลยรถทัวร์นะคะ เห็นไหมคะ เห็นคันนั้นไหมคะ ไม่ใช่คันของฉันค่ะ คันของฉันสีเหลือง อยากได้สีชมพูอ่ะ แต่มันได้สีเหลือง เมื่อคืนนะคะดิฉันแอบแม่ไปหนีเที่ยวนะคะ ที่บาร์ชื่อว่า Left Alone แต่ความที่จับแม่จับโป๊ได้เพราะว่าเมื่อคืนฉันจะเอาผ้าใส่ไปในตู้ตู้เสื้อผ้า <laughs> แล้วประตูมันแบบบานเลื่อนอ่ะทุกคนแล้วมันหนีบแขนฉันแล้วฉันก็ร้องจ้าขึ้นมาแล้วแม่ฉันก็จับได้ว่าจะไปเที่ยว <laughs> หลักฐานอ่ะ ยังมีอยู่เลย
มันนี่ไม่พาแม่ไปด้วย
อืม
ไปตามเพื่อนมาช่วยดูหลังท้ายรถ
แม่บอกว่า <coughs> ฉันไม่พาแม่ไปด้วย
พอรถเขาก็จะช่วยกันถึงจะ
ของนี้ใครก็ชวนกันนะฮะ
คนละบริษัทรถก็ตามแต่ไฟมา
ไปไปไหนวะน้ำพุร้อนกัน
ตื่นหรือยังครับ
เป็นบรรยากาศนะฮะ เป็นยังไงบ้างฮะ ตื่นหรือยัง
จิโกกุเมกุริ
กินข้าวหรือยังฮะ
กินแล้วค่ะ
นี่เราก็จะได้โปสการ์ดมาเรียบร้อยในการเข้าบ่อทะเลเดือดนะฮะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ เช้าๆตอนชาไทยปังเย็น อ๋อเซเว่นเห็นบ่อนี้แล้วนึกถึงอะไร
คุณครู
บ่เด้บ่ฮักฮักกันบ่ได้ฮัก
คิดถึงคุณครู
นี่นึกถึงต้มเล้ง ต้มเล้ง เรากำลังจะเดินข้าม ทัวร์คนญี่ปุ่น
ข้ามมาไม่กี่รอบเลยพูดมาไทย
เรากำลังข้ามแยกท่ากู
แยกคากูแยกมีแยกเด็ดเจ
แยกบางใหญ่ค่ะ I love แยกบางใหญ่รถมาดิเอ้ยรถมาเยอะดี
รถมา ตอนนี้เรากำลังจะไปวัด นะฮะ ตอนนี้ อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
ขี้ไปกี่
เริ่มเริ่มพูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วค่ะ
ขี้หรือเยี่ยว ขี้หรือเยี่ยวไปกี่รอบอะอันนี้
ไปประมาณสามรอบค่ะ
วัดนี้ดังเรื่องอะไรจากที่ไกด์บอกบนรถ
ระฆังค่ะ
มดกล้องพ่อเมื่อกี้อันคืออันที่ข้ามนะ
คำว่ามั่นหน้าภาษา ภาษาญี่ปุ่นนะ
มัน
อ่านยังไงอะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไรอะ ออกเสียงยังไง
ยุดมันอะ
ยึดมัน
แล้วมดคนญี่ปุ่นอ่านเสื้อพี่ปืนแล้วหัวเราะทุกคนเลย
เลยว่า เลยฉันแปลว่าสาวสวย
จริงเหรอ
เอออีสัตว์
จริงเหรอ มึงซื้ออะไรเนี่ยมึงมาดู เอาดีๆสาวสวยจริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ซื้อแค่ว่าเสื้อเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นเท่านั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าแปล
มิกกี้เมาส์
อ๋อ
ว่าอะไร
ซื้อทีเนี่ยยูนิโคทีสุราอะไรไม่มีใครแรง
กะซื้อ อ๋อ
ทำไม
ดูความมันหน้าฉันจึงโดนดับ
เรียกว่าสาว
เศร้าว่าแล้วทำไมนักเรียนแบบเห็นเห็นเสื้อแล้วขำตลอด
อะไร ค่อยก่อนดิยุทธมันนะอะไรแปลว่าอะไร
ยุดมันอะ
แปลว่า
หยุดมันหน้า
หยุดมันนา
อะไรอีกนะ
เลิกไอ้
เลิกเลิกปอม
อะไร
เอาเอาเอาถุงตังฝากไว้ด้วยดิ
เลิกกระป๋อง แปลว่าเลิกปลอมฉันฟังออกตอนนี้
เออ
แล้วฉันมีความแบบว่าฮาฟญี่ปุ่นลูกครึ่งญี่ปุ่นนิดนึง
อะไรมีอะไรทำอะไร
ใช่ แม่ฉันมีคนผัวคนญี่ปุ่นเมื่อก่อน
แม่มาเคลียร์ดิ แม่ฉันมีสองชื่อนะ
ชื่ออะไร
เมื่อวานอะนางผมสั้นนางชื่อเชอรี่
อันเนี้ยฮะ
วันนี้นางผมยาวชื่อเนสโกะ
อันนี้แม่ค่ะ เหมือนเนซึโกะ
แล้วคนนั้นที่ที่หัวน้ำพุสีแดงที่ทักแม่ด้วยแบบวันนี้คุณแม่ผมยาว
โคตรเหี้ย
คนนี้
ชอบฟิว
วันนี้คุณแม่มาในลุยผม
วันผมสั้นวันนี้ผมยาวแล้ว
เมื่อวานผมสั้น แปลงร่างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีอีกคนหนึ่ง
อืม
พรุ่งนี้แม่คิดไว้แล้วว่าแม่จะผมช็อกโกแลต
จริงเหรอมีทุกวันเลยเหรอ
เธอรู้ปะ
เออ
กระเป๋าใบใหญ่อะหนักยี่สิบกิโลอะ
เออ เออ
แล้วอีกวันจะเป็นราอูล
วิก
สิบกิโล
ที่กิโลคือวิกเหรอ
อีกวันนึงก็แม่จะเป็นราอูล
อ่า
แม่เอาวิกลาอูนมาด้วยนะ อีกสิบกิโลเคยไหม
ตัง
ที่รัดวิก
จังมากอีผี รู้เลยว่าแหมหัวโลนอะ รัดทุกวันผมเลย น้ำตาไหล รัดจนผม
อะไรแบบ
ผมหายใจไม่ออก
โอ้ยเจ็บอยู่
นึกเขาติดปลายห้ามหัวแดงอะอีหัวชมพูนี่เข้า
ผู้ร้องเต้นปากซอยหน่วยจริงไหม รู้ไหมฉันอ่านปากปลาตัวนี้ออก
ปลาตัวไหนอะตัวนี้เหรอ
เนี่ยอืม
ว่าอะไรวะ
มันพูดว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
ยบยบครับพี่น้อง
จริง
ยวบยวบพี่น้องเอ้ย
ทำไมต้นไม้มันใหญ่ต้นเนี้ย
ต้นไหนต้นนี้เหรอ
อืมต้นพวกเนี้ย
ทำไมอะ
ถ้ามันต้นเล็กมันจะ
เสียเวลาไหม
ไม่น่า
เปลืองเมมมาก
กดอัดขึ้นมาเลย โอ้ต้นใหญ่มากจริงว่ะ
บอกแล้ว
เออมันดูพื้น
ไอ้ถ้าต้นเล็กอะมันจะต้นไม้
แล้วตอนเนี้ย
ต้นไม้ ต้นไม้
ไม่ใช่
อะไร
ต้นไม้เด็กญี่ปุ่น <laughs> ต้นไม้ที่ญี่ปุ่น เป็นบรรยากาศสวยงามจริงฮะทุกคน ต้นไม้ร่มรื่นมาก